อันนี้ตรงที่หลวงพ่อเทศนาตรงนี้เห็นไหม
อืม
ขึ้นเทศตรงนี้เลย
ไหน
นี่ไง
เนี่ย
ตรงพระขึ้นเทศ
หลวงพ่อเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไงเขาเพิ่งสร้างตอนฉันมาเขายังไม่สร้าง
โอ้ยสวยจังเลยเจ๊เนาะ
เนาะ
สวยมากเลยนะ
เนี่ยเขาสร้าง
โอ้ยสร้างข้อพระองค์ใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่ สร้างศาลาอยู่ที่นี่ไงที่บอกว่าเปิดอ่ะ เนี่ยเปิดที่นี่แหละ
อ๋อเราสร้างให้ทันในหลวงหรือเปล่า
นะ
ในหลวงจะมาเนี่ยนะไหมไม่มาแต่วัดวิสุทธิ
ใช่ ไม่เขาจะต้องมาที่นี่
เราก็ไม่รู้
เออเขาต้องมาเปิดที่นี่แหละ
สวยมากเลย
ได้ยินข่าว ได้ยินข่าวว่าท่านจะมาเปิดในนี้แหละเสร็จเนี่ยศาลานี่แหละ ในหลวงก็ให้สร้างนี้นะเธอ
อืม
ในผ้าหน้าปก
ไปอยู่ข้างในนั่นแหละ
พ่อล็อกรถแล้วเนาะเมื่อกี้
ไม่มีใครเปิดดอก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาโอ้ เขาศาลา กลายเป็นที่สำคัญเลยนะนี่ กลายเป็นสถานที่สำคัญเลย
นี่แหละเนี่ยได้หลวงให้สร้าง